เป็นนะครับวรรคที่หนึ่งนะครับท่อนที่สองทางหวานนะครับ นะครับเริ่มด้วย ตัวเลนะครับเริ่มต้นด้วยตัวเลนะครับ เลมิเรโด เลมิโดทีมิโด เลมิเรโด ทีมิโด ซอนโดลาซอนเลลาซอนฟาซอน นะครับซอนลาซอน ซอนลาซอนเลลาซอนฟาซอนมี เรมีเรโด เรมีเรโด ครับ ซอนลาซอนโดลาซอนเลลาซอนฟาซอนมีเรมีเรโดนะครับ เอานะมันจะเป็นเรมิเร เรมิเรโด ทีมิโดซอนลาซอนเลฟาซอนมี เรมิเรโดนะครับ นะครับ นะครับ เข้าใจนะ หรือจะซอนโดลาซอนฟาซอนนี้ก็ได้ นี้ก็ได้ครับ สองรอบก็ได้ครับ เนี้ย ขอให้มันลงลูกโดนะครับลูกซอนกับลูกโดนะครับ ซอนโดลาซอนโดลาซอนฟาซอนมีเรมีเรโดนะครับอ่ะภาพรวมนะ นะครับประมาณนี้นะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับท่อน สองนะครับวรรคที่หนึ่งนะครับทางหวาน